ครับ กินแต่ไม่
ได้จังหวะ
ครับ นี่นะครับ ไอ้น้องซื้อน้องหยังนะครับ
พลอยค่ะ
น้องพลอย ครับ เป็นหยังคือมักกินหมูกระทะครับ
แซ่บค่ะคือหยังบ่ออกก็กินหมูกระทะนี่ล่ะตอบโจทย์ที่สุด
ครับผม
จ้ะ
เป็นหยังคือมากินของร้านนี้ครับ
น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บค่ะ
อืมครับ
มีสองรสให้เลือกผสมกันก็แฮ่งแซ่บเข้าไปใหญ่เลย ก็ดีคือกันค่ะ เพราะว่าหมูกระทะก็ มีประโยชน์อยู่มันก็มีเนื้อมีผักมีเส้นก็หลักก็ครบทุกอย่างเลยห้าหมู่คือกัน ค่ะ ก็ถือว่า มีประโยชน์คือกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ของร้านเฮาชื่อร้าน
ร้านเตี้ยเนื้อย่างเกาหลี หรือแบบภาษาบ้านเราก็หมูกระทะ
ครับ ครับเปิดมาโดนหรือยังครับ
เป็นยังไง เปิดปี46 20 ปี
ครับผม ครับปัจจุบันนี้ขายดีบ่ครับ
ก็เรื่อยๆจ้ะลูกค้าทั้งเก่าทั้งใหม่ ลูกค้าเดิมๆเก่าแก่กินตั้งแต่รุ่น
ครับ
ลูก จนเขาเรียนจบได้ผัวได้หยังก็ได้กินอยู่คือเก่าอยู่ตั้งแต่รุ่น แม่ยันรุ่นลูก
ครับ
ยันรุ่นหลาน
แล้วตอนนี้อากาศ กำลังหนาวนี่ถือว่ายอดขายดีขึ้นบ่ครับ
ขายดีขึ้นค่ะ
ครับ
รู้สึกดีเด้
ครับ
คืออาจเขามากาฬสินธุ์หรือเขาไปไสกะยานี่คือให้คิดฮอดหมูกระทะเลยแม่นบ่
แม่นครับ
คล้ายๆก็เป็นเมนูแบบต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนาะ
แม่นครับ
เขามากอะ มาลองชิมเบิ่งจั่งซี้นะ อาจจะติดใจในรสชาติอิหยังซี้นะ ก็เข้าร่วมทุกแนวแหละ
ครับ
รัฐบาลอิหยังก็เข้าร่วมนำหมดล่ะ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นผลดีเนาะเขาจั่งสิเฮ็ดเขาจั่งสิจัดทำถ้าเกิดว่ามันบ่ดีเขาเจ้าก็คือสิบ่เฮ็ดดอกคือ
นี่ ครับ ครับ
เนาะ ก็แซ่บทุกแนวล่ะน้ำจิ้มหมักหมูน้ำซุป ถ้าเกิดน้ำจิ้มบ่แซ่บน้ำซุปบ่แซ่บก็กินบ่ได้หลาย
ครับ
จั่งมื้อวานนี่ลูกค้ามาสามคนสามชุดใหญ่เนาะตกผู้ละชุดเลยอะ เขาเจ้าว่าคันมันบ่แซ่บมันก็กินบ่ได้หลายอะ
ปัจจุบันตอนนี้เขาขายชุดละจักบาทครับ
ชุดใหญ่250จัมโบ้320 บาท
ถ้าบริการส่งฟรีบ่ครับ
ส่งฟรีเหมือนเดิม พร้อมเตากระทะและถาด
ครับฝากเบอร์โทรหรือติดต่อนะครับ
ไอ้เบอร์โทรก็0895302874 Facebook ก็เตียนเนื้อย่างอภิญญาผู้น้อยหนา
ครับ ขอบคุณครับครับผมครับ
จ้ะเข้ามาได้เลย จ้ะสวัสดีจ้ะขอบคุณจ้า
ครับ
เพื่อความเป็นเนื้อย่างกับหมูกระทะอย่างไร สาเหตุที่บอกว่า ถ้างั้นขอเป็นสารเริ่มต้นว่าช่วยมาชิมทุกท่านเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้ว เคยทานห้องแอร์แล้ววันนี้ขอให้มาสัมผัสโต้ลมหนาวกับถ่านนี้ไม่ใช่ถ่านธรรมดาที่นี่คือน้ำซุปเข้มข้นน้ำจิ้มรสเด็ด ยืนหนึ่งในเมืองกาฬสินธุ์เกือบ 20 ปี นี่คือเจ้าของร้านครับเจ๊ป๋องครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือ
ของฉันกิน
แพ็กเก ของร้านก็คือเป็นตู้แช่เลย
ร้านนี้ใจถึงนะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้ฟรีนะครับ ก็วันนี้ ก็แนะนำว่าให้สั่งเป็น ชุดเป็นชุดแล้วกัน มีแจ่วฮ้อนไอ้สักชุดหนึ่งแล้วก็เป็น
มีชุดกับบุฟเฟ่ต์ครับผม
เอาเป็นชุดเดียวเพราะเอาไปกิน
เอางี้งั้นผมขออนุญาตสั่ง อันนี้หมูกระทะใช่ไหมอันนี้หมูกระทะ
มาจุดสุดท้ายนู่น
ท่านไหนที่อยากจะไป เลือกได้เลยนะครับ ครับเลือกได้เลยครับผมครับนอกจากจะลงตามแล้วนะครับ ครับเลือกดู มันจำเหมือนตีหัวใช่ไหมครับ
ครับเสน่ห์
เสน่ห์ของร้านนี้คือเจ้าของร้านน่ารักเป็นกันเอง ดูแลลูกค้าบริการดีเยี่ยม service very good service ฮะบอกเลยว่าติดดาวเลยฮะ5ดาวของกาฬสินธุ์นะฮะยกให้ the best นะฮะที่นี่ ต้องเป็นแลนด์มาร์กเลยนะคือถ้าไม่มาตรงนี้มาไม่ถึงกาฬสินธุ์นะ
มากินบ่อยไหมครับ
บ่อยฮะมาทุกครั้งต้องมานี่ฮะ จะไปทั่วประเทศทั่วโลกต้องมากินตรงนี้
รู้สึก ดีใจค่ะขอบคุณนะคะ ที่จะดันให้เรา มีโอกาสที่จะ
ค้าขาย
ค้าขาย
สู่เวทีโลก
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เสน่ห์ของทางร้านเรานะคะ ที่เปิดมาประมาณ 26 ปี น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยมากค่ะเปรี้ยวหวานแล้วก็เนื้อนุ่มนุ่มปลาก็อร่อยนะคะปลาก็ปลา
สด
บ้านเราสดค่ะ
สด
ปลาสดปลาเขื่อน
ปลาเขื่อน
ปลาเขื่อนลำปาวนะคะใช่
นะครับ
แล้วก็เนื้อวัวสดๆนะคะ ที่เรามาทำ
น้ำจิ้มมีกี่สูตร
น้ำจิ้มมีเยอะค่ะเฮียมีประมาณสัก2-3 สูตรค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้มเนื้อย่าง
ครับ
น้ำจิ้มกะปิ
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้มปลาจุ่มของเรา
น้ำจิ้มตัวไหนที่คน
ชอบมาก
ชอบมากที่สุด
น้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลี แต่ก่อนไม่ได้เรียกหมูกระทะนะ
ครับ
เขาเรียก
เนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลี
ครับ
แต่ก่อน
ครับ
เปิดมา 26 ปี
20 ปี
ครับผมวันนี้โอกาสดีนะครับ ผมวัชรพงษ์ชาสามทองนะครับนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวกาฬสินธุ์วันนี้มีโอกาสต้อนรับนะครับ นายกทั่วประเทศไทยครับในนามTFOPTA มาประชุมวิสามัญประจำปีที่กาฬสินธุ์ก็เลยพามาว่า หมูเกาหลีเนี่ยหรือเนื้อกระทะเนี่ยมันจะสามารถเป็น Soft Power ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูคำติชมแต่ละท่านนะครับว่า ความอร่อยของหมูกระทะนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ ขอเชิญชวนนะครับว่ามากาฬสินธุ์นะครับ ก็มาลิ้มลองดูนะครับผมครับ
ครับสวัสดีนะครับผมว่าที่ร้อยตรีเอนกนุรักษ์นะครับเป็นประธานสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะครับและก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นบอร์ดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แปลกใจมากนะครับว่ากาฬสินธุ์ สมัยก่อนเป็นเมืองเล็กๆเดี๋ยวนี้เจริญมากผิดหูผิดตานะครับเราในนามสมาพันธ์นะครับมีพี่น้องสมาคมที่เป็นสมาชิกทั่วประเทศ มาประชุมที่กาฬสินธุ์วันที่ 21 ถึง 23 นะครับพฤศจิกา 66แปลกใจครับที่กาฬสินธุ์ร้านเนื้อย่างหมูจุ่ม เหมือนชาบูแต่ว่าเป็น local แต่ว่าการปรุงเนื้อปรุงน้ำจิ้ม สุดยอดมากครับ สุดยอดมากซึ่งผมมองว่าไม่แพ้กรุงเทพเลยครับอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ท่านมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ผมมาจากสุราษฎร์ธานีครับ
มีร้านหมูกระทะไหมครับ
มีร้านหมูกระทะครับแต่ว่าไม่ใหญ่เท่านี้นะครับไม่ใหญ่เท่านี้สุราษฎร์ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางอาหารทะเลนะครับไปอาหารทะเลอยู่ ปากคลองหรือว่าอยู่ปากแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสุราษฎร์ก็ดังเรื่องอาหารทะเลอยู่แล้วครับ ก็แปลกใจนะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหมูกระทะบ้านเราเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับในหมู่คนไทยคนต่างชาตินะครับผมไปต่างประเทศบ่อยไปทำตลาดกับการท่องเที่ยวประเทศไทยกับสภากับสมาพันธ์เนี่ย งงครับเห็นฝรั่งเขาหิ้ว กระทะ หมูกระทะกลับบ้านเขาบอกบ้านเขาไม่มีนะครับแล้วมากินแล้วหนึ่งราคาเราไม่แพงและเป็นของดีนะครับหิ้วกลับบ้านนะครับไม่แปลกใจเลยว่าที่หมูกระทะเนี่ยจะเป็น Soft Power ของเราได้ครับว่าดันได้นะครับเพราะว่าหนึ่งในหมู่การท่องเที่ยวของภายในประเทศ นะครับทุกคนไปไหนก็มีหมูกระทะไป แคมป์นะครับหน้าหนาวบนดอยนะครับหรือไม่ดอยก็ตามทางเหนือทางภาคใต้อะไรที่เป็นแคมป์เนี่ยเขาจะมีหมูกระทะเป็นตัวนำนะครับขายเต็นท์แล้วก็รวมหมูกระทะให้ด้วยนะครับซึ่งดันเป็น Soft Power ของการท่องเที่ยวของลูกค้าซึ่งเป็นท่องเที่ยวภายในประเทศได้ส่วนต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้ฝรั่งทานเยอะนะครับต่างชาติฝรั่งจีนอะไรเนี่ยชอบมากหมูกระทะนะครับ ผมว่าครบห้าหมู่นะครับหมูกระทะนี่ครบห้าหมู่นะครับโดยเฉพาะ พวกผักก็มีนะครับเนื้อก็มีน้ำจิ้มก็มีอะไรก็มีผมว่าครบห้าหมู่ครับเพราะว่า เนื้อธรรมดาเนื้อหมูไก่ปลาพวกนี้มันมีครบอยู่แล้วครับของหลักการของอาหารห้าหมู่แล้วก็ แถมบางทีมันเป็น Soft Power ในยิ่งหน้าหนาว นะครับอากาศเย็นๆเหมือนต่างประเทศเนี่ยอากาศเย็นกับบ้านเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหมูกระทะในต่อไปเนี่ย ดังแน่นอนครับในต่างประเทศครับ